ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะเมาส์เรื่องของงานถักงานฝีมือ เราจะพบกันก็จันทร์พุธศุกร์ในวันสะดวก
โอเคค่ะสำหรับมือใหม่หัดถักนะคะ คลิปนี้เราจะมาถักลายตะข่ายหรือลายโปร่งๆกันนะคะหัวเข็มที่ขวัญใช้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 5/0 แล้วก็เบอร์ 7/0 นะคะ ก็ใครจะใช้ใหญ่กว่านี้ก็ขึ้นอยู่ที่ขนาดไหมด้วยเพราะว่าไหมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขวัญก็ใช้เศษไหมขนาด 4 พลายนะคะ ก็ใช้หัวเข็มเบอร์ 5 กับเบอร์ 7 นี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะ โอเคค่ะ เรามาดูลายกันอ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อให้ดูฉลากกันเลยนะคะ 4 พลายนะอ่ะเราก็มาเริ่มทำการถักกันนะคะ ลายนี้นะคะเป็นลายแบบฝรั่งเขานะคะเพราะฉะนั้นเวลาตอนที่เราขึ้นโซ่นะคะ ขวัญจะใช้หัวเข็มเบอร์ 5/0 นะคะ เวลาขึ้นโซ่นะคะ ขวัญจะขึ้นในลักษณะเลขคู่นะคะ ก็คือ 10 20 อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขึ้นโซ่ก่อนเอาให้พอผ่านก่อนนะคะ 2 3 4 โอเคขวัญก็ขึ้นทั้งหมด
5
20 โซ่นะคะ แล้วก็บวกอีก1โซ่เพื่อเป็นหลักเริ่มต้นของแถวที่ 1 แล้วเราก็ทำการ ถักเขานะคะ โดยการถอยมา1หลัก นะแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวขึ้นมา ถักตัว X หรือคอทอนั่นเองนะคะ ก็ถักไปตลอดทั้งแถวเลยจ้า แต่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะ เราได้คอทอเต็มแถวแล้วนะคะ ก็คือ 20 หลัก จากนั้นแล้ว ขึ้นโซ่ 1 ขึ้นโซ่ 2 เพื่อเป็นหลักเริ่มต้นของแถวที่ 2 จ้า แถวที่ 2 นะคะ เราจะถักเป็นลักษณะของตัว T แบบรวบนะคะ ก็พันหัวเข็มจ้า จิ้มในหลักแรกเลยนะคะ เกี่ยวปื๊ด ยืดหัวเข็มให้เท่ากับตัวโซ่พันหัวเข็มอีกทีนึงค่ะ แล้วก็จิ้มลงในหลักถัดไป แล้วก็ลากขึ้นมาอึ๊บ เห็นไหมคะ จากนั้นแล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็รวบออกให้หมด ทีนี้พอเราถักตัวทีแบบนี้มันจะหายใช่ไหมคะจำนวนหลักเขาลดนั่นเอง เราก็ขึ้นโซ่1เพื่อเติมในช่องว่างที่มันหายไปนั่นเอง งงไหมไม่งงเนอะมาในหลักที่2ค่ะ พยายามยืดเขานะคะ 1 2 3 4 5อ่ะแล้วเราก็รวบจ้า แล้วก็ล็อกในการขึ้นโซ่อีก1ก็ถักไปจนครบนะคะ จบแถวเราจะได้ทั้งหมด 10คู่
ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้อ่ะทีนี้เรามาดู ถ้าสมมติว่าเราจะเปลี่ยนสีไหมกันนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมเชือกกระตุกของไหมสีใหม่ไว้ก่อน แล้วก็ลอดผ่านดึงไหมสีเก่านะคะ จากนั้นก็พลิกกลับ แล้วก็ ถัก X ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะ เราก็จะจิ้มตรงหัวที่เราได้รวบไว้จากแถวที่แล้วนั่นเอง แล้วก็ช่องว่างเห็นไหมคะ อย่าลืมนับหลักกันด้วยนะคะ 20 จากนั้นเราก็ขึ้นโซ่1ขึ้นโซ่2พลิกกลับ แล้วก็รวบโซ่หนึ่ง
ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ใช้โปร่งกว่านี้ก็ปรับหัวเข็มขึ้นก็แล้วกันนะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เป็นไกด์ไอเดียให้กับอยากจะถักลายโปร่งๆหรือพวกลายตะข่ายแบบนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กันก็เปิดกระดิ่งกันด้วยนะคะคลิปวันนี้ก็ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตามบาย